สวัสดีครับ ทานข้าวเสร็จแล้วมาทานผลไม้กันต่อครับ แก้วมังกร มาดูสรรพคุณแก้วมังกรกันนะครับ มีประโยชน์นะครับ แก้วมังกรมีไฟเบอร์ปริมาณสูงมาก จึงช่วยบำรุงการทำงานของระบบขับถ่าย จึงทำให้การขับถ่ายสะดวก และแก้อาการท้องผูก ช่วยลดการดูดซึมของไขมัน ประเภทไตรกลีเซอไรด์ ช่วยลดโคเลสเตอรอลในเลือด เป็นผลไม้ที่เหมาะกับผู้ที่มีความต้องการ ลดความอ้วนหรือควบคุมน้ำหนักนะครับ แก้วมังกรผลไม้ไทยนะครับ กินของไทยใช้ของไทยเที่ยวเมืองไทย ร่วมใจประหยัดนะครับ เศรษฐกิจไทยก็จะดีขึ้นนะครับ มาครับ มาครับ มาทานแก้วมังกรด้วยกันครับ สวัสดีครับ